ขามสะแกแสงแหล่งพริกพันธุ์ดีถิ่นนี้เพียงพอ
ไม่เคยรีรอพวกเราร่วมกันขมันขมี
72 หมู่บ้านสานฝัน มุ่งมั่นไม่เคยนายหนี
แหล่งพริกพันธุ์ดี หมี่เส้นสวย กล้วยลูกใหญ่ แตงไทยหวาน สืบสานวัฒนธรรม อำเภอขามสะแกแสง เดิมมีฐานะเป็นตำบลหนึ่งในเขตการปกครองอำเภอโนนสูง ภายหลังกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอ เมื่อปี พุทธศักราช 2511 และต่อมาได้ประกาศยกฐานะเป็นอำเภอขามสะแกแสง เมื่อปี พุทธศักราช 2516 นับเป็นอำเภอที่ 19 ของจังหวัดนครราชสีมา อำเภอขามสะแกแสง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ประมาณ 186,250 ไร่ มีระยะทางห่างจากจังหวัดนครราชสีมา 50 กิโลเมตร การเดินทางเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมา ใช้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2067 2150 และ 205 โดยการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลและรถโดยสารประจำทาง สภาพทั่วไปเป็นพื้นที่ราบ มีเพียงลำห้วยขนาดเล็กไหลผ่าน สภาพของดินเป็นดินเค็มและดินเหนียว ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและปศุสัตว์ มีประชากรทั้งหมดประมาณ 42,147 คน แบ่งเป็นชาย 20,638 คน หญิง 21,509 คน การปกครองอำเภอขามสะแกแสงแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 7 ตำบล 72 หมู่บ้าน ประกอบด้วย ตำบลขามสะแกแสง ตำบลพะงาด ตำบลชีวึก ตำบลโนนเมือง ตำบลเมืองเกษตร ตำบลหนองหัวฟาน และตำบลเมืองนาด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วย 3 เทศบาลตำบล 6 องค์การบริหารส่วนตำบล ประเด็นการตรวจราชการผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง ประเด็นที่ 1 การขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงานดังนี้ ทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง จำนวน 10 คนเข้าร่วมฝึกอบรมตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 มกราคม 2566 ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และขับเคลื่อนกลไกการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายทั้ง 7 ภาคีในระดับพื้นที่ การสร้างการรับรู้การดำเนินโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ผ่านเวทีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สื่อออนไลน์ เช่น กลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก ทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จัดทำโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนระดับอำเภอ โดยใช้ฐานข้อมูลจากสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ข้อมูลแผนพัฒนาอำเภอ ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชช2ค ความจำเป็นเร่งด่วนก่อให้เกิดเป็นโครงการขามแสง เมืองสะอาดด้วยศาสตร์พระราชา โดยเสนอโครงการเข้าที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะและให้ความเห็นชอบขับเคลื่อนโครงการร่วมกันต่อไป ประเด็นที่ 2 การขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน ผลการดำเนินงาน อำเภอขามสะแกแสงดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน คัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมายที่มีปัญหาความจำเป็นเร่งด่วนจำนวน 7 หมู่บ้าน และคัดเลือกสมาชิกทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับอำเภอจำนวน 10 คนเข้ารับการฝึกอบรมโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน ประเด็นที่ 3 การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผลการดำเนินงาน กิจกรรมคิกออฟปฏิบัติการเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามโครงการโคราชแคร์ยู สร้างกระแสทำให้ต่อเนื่อง เล็กให้เป็นใหญ่ เพื่อให้สังคมมั่นใจคลายความกังวลภัยต่างๆ ที่จะเกิดจากยาเสพติด ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย กวาดบ้านให้สะอาด ตามมาตรการกวาดบ้านสีขาวของกรมการปกครอง ดำเนินการติดตามบุคคลเป้าหมายที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด การตรวจจัดระเบียบสังคม ควบคุม กำกับ ดูแลสถานบริการหรือสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายสถานบริการ การบำบัดฟื้นฟูผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดด้วยระบบสมัครใจบำบัด ปี 2566 เป้าหมาย จำนวน 48 ราย อยู่ระหว่างบำบัดในโรงพยาบาล 25 ราย และการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระยะเร่งด่วน ตามนโยบายของรัฐบาล ประเด็นที่ 4 การควบคุมการออกใบอนุญาตเกี่ยวกับอาวุธปืน ผลการดำเนินงาน การรายงานข้อมูลคดีและผลการดำเนินการทางทะเบียนเกี่ยวกับอาวุธปืนที่เกี่ยวข้องกับเหตุอาชญากรรมเป็นประจำทุกเดือน ข้อมูลการออกใบอนุญาตเกี่ยวกับอาวุธปืน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 มกราคม 2566 การออกใบอนุญาตป.3 จำนวน 28 ราย การออกใบอนุญาตป.4 ที่ออกโดยใบอนุญาตป.3 ประจำเดือนจำนวน 20 ราย จำนวนใบอนุญาตป.3 ที่ยังไม่ได้ดำเนินการออกใบอนุญาตป.4 ประจำเดือนจำนวน 8 ราย ประเด็นที่ 5 การควบคุมการดำเนินงานของมูลนิธิและสมาคม ผลการดำเนินงานมีมูลนิธิที่ได้รับการจดแจ้งตามกฎหมายจำนวน 1 แห่ง คือ โรงเรียนมัธยมพุทธเกษตรวัดโนนเมือง โดยได้กำชับให้มูลนิธิพื้นที่รายงานการดำเนินกิจการของมูลนิธิ ภายในเดือนมีนาคมของทุกปี และมีสมาคมที่ได้รับการจดแจ้งตามกฎหมายจำนวน 2 แห่ง คือ สมาคมชาววุฒากาศสามัคคี และสมาคมพุทธสมาคมอำเภอขามสะแกแสง ประเด็นที่ 6 การกำกับดูแลการปฏิบัติงานด้านการทะเบียน ผลการดำเนินงานด้านงานบัตรประจำตัวประชาชน มีการรายงานผลการจัดทำบัตรประชาชนเป็นประจำรายสัปดาห์ สถิติแสดงจำนวนผู้ทำบัตร เปรียบเทียบผลสถิติการทำบัตรประจำตัวประชาชน เดือนมกราคม 2566 แบ่งเป็นชาย 209 ราย หญิง 238 ราย รวมทั้งสิ้น 447 ราย ประเด็นที่ 7 การขับเคลื่อนการพัฒนามาตรฐานการให้บริการประชาชนตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก GECC อำเภอขามสะแกแสงได้ดำเนินการสมัครขอรับรองมาตรฐานการให้บริการประชาชน ตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก GECC ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 โดยได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ด้านต่างๆ ตามที่กำหนดในแนวทางศูนย์ราชการสะดวก ด้านกายภาพ เช่น การปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาดถูกสุขลักษณะได้มาตรฐาน และการปรับปรุงเส้นจราจร ทำสัญลักษณ์ที่จอดรถและทางลาดสำหรับผู้พิการ ด้านคุณภาพ มีการจัดเวรบริการประชาชนในการเข้าใช้บริการสำนักทะเบียนอำเภอขามสะแกแสง บริการจองคิวออนไลน์ผ่านระบบ Google Form และโครงการปฏิบัติงานด้วยรอยยิ้ม ไม่พักเที่ยง ด้วยจิตบริการสำนักทะเบียนอำเภอขามสะแกแสง ด้านผลลัพธ์ มีการประเมินความพึงพอใจของผู้มาใช้บริการ ณ ที่ว่าการอำเภอขามสะแกแสง ประเด็นที่ 8 การเร่งรัดบริหาร การเบิกจ่ายงบประมาณของจังหวัดและอำเภอ สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ประจำไตรมาสที่ 1-2 อำเภอขามสะแกแสงได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 1,296,550 บาท เบิกจ่ายแล้ว 1,115,574 บาท คิดเป็น 97.11% คงเหลือ 33,200 บาท คิดเป็น 2.89% ส่งคืนเงินงบประมาณ 147,826 บาท ประเด็นที่ 9 การติดตามข่าวเหตุการณ์ต่างๆ ทางสื่อและรายงานผู้บังคับบัญชา ผลการดำเนินงาน เน้นย้ำการติดตามข่าวสาร เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ในที่ประชุมประจำเดือนของหัวหน้าส่วนราชการ กำนันและผู้ใหญ่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน หากมีเหตุการณ์สำคัญให้รายงานผ่านช่องทางต่างๆ เช่น กลุ่มไลน์หัวหน้าส่วนราชการ กลุ่มไลน์กำนันผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มไลน์ท้องถิ่น กรณีมีเรื่องสำคัญเร่งด่วนให้รายงานด้วยวาจาผ่านทางโทรศัพท์ให้ผู้บังคับบัญชาทราบโดยตรง และรายงานเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อเป็นหลักฐานให้ผู้บังคับบัญชาทราบต่อไป ประเด็นที่ 10 กิจกรรม Best Practice โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน อำเภอขามสะแกแสงทั้ง 7 ตำบล 72 หมู่บ้าน ร่วมกันจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน จากวัสดุเหลือใช้ เพื่อลดปัญหาการเพิ่มขึ้นของปริมาณขยะและมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม โดยกลุ่มเป้าหมายครัวเรือนได้ดำเนินการครบถ้วน 100% โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก นายอำเภอขามสะแกแสงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอขามสะแกแสง กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมกันรณรงค์และสวมใส่ผ้าไทยเป็นประจำทุกวัน เพื่อสืบสานอนุรักษ์ผ้าถิ่นไทยให้ดำรงไว้ในแผ่นดิน พร้อมได้รับประกาศเกียรติคุณยกย่องและมีความดีเด่นด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยจากจังหวัดนครราชสีมา ข้อเสนอแนะแนวทางในการดำเนินงาน 1. เห็นควรให้มีการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช 2565 เพื่อรองรับการบริการประชาชน 2. เห็นควรให้ส่งเสริมบทบาทของฝ่ายปกครองในการดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชน 3. เห็นควรดำเนินนโยบายส่งเสริมให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ศึกษาต่อในระบบให้จบการศึกษาขั้นต่ำในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้ผู้นำท้องที่มีวิธีคิดในเชิงวิชาการ และสามารถคิดวิเคราะห์ในเชิงนโยบายได้มากขึ้น 4. เห็นควรให้กรมการปกครองจัดให้มีการจ้างเหมาบริการลูกจ้างชั่วคราวในลักษณะเดียวกับโครงการตำบลสมาร์ททีม เพื่อเป็นผู้ช่วยปฏิบัติงานตามนโยบายสำคัญต่างๆ ซึ่งเป็นภารกิจที่มีเนื้องานทางธุรการมาก เพื่อช่วยให้ผลงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 5. เห็นควรให้มีการจัดประชุมร่วมระหว่างพนักงานฝ่ายปกครอง ตำรวจ เจ้าพนักงานอัยการ เจ้าพนักงานคุมประพฤติ เพื่อซักซ้อมการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พุทธศักราช 2565 และพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศหรือที่ใช้ความรุนแรง พุทธศักราช 2565